สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามผลของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด เด้อนะครับ มีเขาหลายท่านหลายคนนะครับ แล้วก็มีทั้งฝั่งลาวกับเขาดีคือกันนะครับ เป็นผู้ใดแน่ลองไปติดตามในทางในงวดวันที่ สิบหก กันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้ก็มาสรุปแนวทางเด้อนะครับ ว่าวันนี้มีเพเขาพิรุษนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องหมอรวยช่วยได้นะครับนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดสาม เจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับอยากสนับสนุนอาจารย์ท่านใดหรืออยากช่วยเหลือท่านใดก็ติดต่อมาเด้อนะครับ เอานะครับก็มีผู้ใดเขาเนี่ยก็มารับชมกันเลยนะครับ วันนี้ก็มีแม่ไพ่นะครับ ฝันว่าบ้านเป็นงานคนหลายๆนะครับบ้านเลขที่หนึ่งสองหกนะครับหนึ่งสองหกเด้อนะครับ ออกสองหกเนาะนะครับสำหรับแม่ไพ่เนาะนะครับ แล้วก็มีนะครับ เป็นคลิปแรกของแม่เขียวหน่อยเนาะที่ว่าให้หาสามเจ็ดนะครับก็สิมีบนเพิ่นเขียนแบบสองหกนะครับแม่เขียวหน่อยเห็นภาพเนี่ยบนเขียนแบบสองหกเลยนะครับก็เลยถามเพิ่นอยู่สิว่าแม่นสองหกแต่แม่เขียวสั่นนะครับ ออกสองหกอีหลีพี่น้องเอ้ยนะครับ อืมสำหรับแม่เขียวคลิปแรกเนาะคลิปนี้รู้สึกว่าคลิปนี้เราเน้นเป็นรัฐบาลไทยนะครับ มันก็บอกปริศนาเนาะบอนอท่านว่าบอนอได้ไปเขียนคือสองหกแท้หมดเลยเลยวายนะครับเนาะอืมออกสองหกอีหลีนะครับบอนอไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็มีนะครับ แม่นางเนาะแม่นางเลขพระนะครับ เลขวัดป่านะครับเพิ่นว่าวัดนี้เขาเจ้าถืออยู่ประจำเนาะครับหลวงพ่อจะบ่บอกเลข แต่ว่าจะเป็นปริศนาที่ญาติโยมจับเอาเองนะครับวันนี้เพิ่นให้มาสองหกหกเด้อนะครับนางสีนะครับ เลขออกสองหกนะครับนี่หมอเลยวงไห้นะครับ นี่สองหกอีหลีนะครับสำหรับเลขแม่นางวัดป่านะครับ สุดยอดเลยนะครับ วัดนี้เนาะยินข่าวว่าเพิ่นถือเลขดูอยู่เด้วัดนี้นะครับโยมไปถามไปถามครูบาอาจารย์นี่ผู้ใดจับคำเว้าหลวงพ่อได้ดีๆก็มีโชคกันอยู่นะครับเดี๋ยวตามอีกครั้งนะครับเนาะสำหรับผู้ใดอยากตามแม่นางเนาะก็เสียดายเนาะนะครับก็สิมีแม่ปันนี่ผู้หนึงนะแม่ปันนะครับ แม่ปันนี่ฟันได้เลขหกตัวสองสี่เก้านะครับบริษัทสองสี่ให้แต่ว่ามีสองสี่ด้วยนะครับ เป็นเลขตัวเก้าเลยนะครับสองสี่นะครับ เลขแม่ปันว่านะครับซ้ำเป็นตัวเก้าเนาะนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนจากหกเป็นเก้าเนาะแต่ว่าสองสี่เข่านะครับ เลขแม่ปันเนาะ ก็มีนะครับ แม่เขียวน้อยเนาะ แม่เขียวน้อยฝันพอคนหมอละแม่เป็นล้านนะครับรู้สึกว่าคลิปนี้เพิ่นเอาไปเสี่ยงเนาะนะครับคลิปเนี่ยเพิ่นเอาไปเสี่ยงหลังเด็กไทยเนาะ ได้ สร้อยที่เขานะครับไปเทียบกับลำไยสองสี่ทับหนึ่งนะครับ อันนี้คือสร้อยที่แม่เขียวน้อยว่าสองสี่ทับหนึ่งเด้อนะครับ อืม แล้วก็มีฝันลูกไส้ จับปลานะครับอืมนี่ ลูกไส้จับปลาเนาะ ก็พอนะครับอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ อืมมาอีกนะครับมาเออแปลกกันเลยไปเขียวหน่อยนะเขาให้เล่าแต่ว่าเขาไทยนี่ดีนะครับ เอาก็ซ่อมเอาพี่น้องเนาะ บางครั้งมันก็ แบบนี้แหละนะครับ ให้เล่าแต่ว่ามาไทยนะ นี่ฟันให้เรื่องบ้านพี่น้องนะครับน้องชายไปกินเขาอยู่บ้านเต็มอยู่นะครับอืม กะวงสองสี่ตัวเดียวแขนๆนะครับ ไปที่หมู่สามอีกนะครับสามตัวไปละ อืม หมอรวยก็เสียดายกันหมอรวยก็ได้ ฝันว่าแม่ปันบอกเลยเก้าศูนย์เนาะ แต่ในฝันเนี่ยว่าจับง่าสร้างได้ตีสองเก้าเนาะเก้าสองมันออกสองหก นะครับบ่ได้กลับให้เนาะ อืม ก็ประมาณนี้แหละครับหลายฝันต้องไปเขียวเนาะเขาเขา ให้ไทยให้ลาวไปออกไทยนะครับ อืม แม่ปูให้อุ้มน้อยๆให้ซี่หนึ่งออกสองซี่ครับอืมแม่ปู แม่เก๋ก็เสียดายครับเด้แม่เก๋คงสุดท้ายเนาะ เพิ่น แม่เพิ่นให้มาว่าถือว่าสองงวดซ้อนแล้วให้มาสามหกหนึ่งออก หกสองนะครับสองหกเนาะ แล้วโตเพิ่นเองฝันว่า ได้กินนมอยู่บวกหลายหลายเลยทีสี่หนึ่งศูนย์ออกเพื่อนบ้าน ออกเพื่อนบ้านลาวนะครับหนึ่งศูนย์ เออออกลาวอีหลีครับแม่เก๋นี่แม่นลาวเนาะแม่เก๋นี่เพื่อที่ตามประจำประชุมว่าเราแม่นลาวนะครับแม่ปันโค้งสุดท้ายกันไล่สดนะครับว่าได้เก็ตสามออกลาวพี่น้องนะครับ เออแม่ปันสุดยอดเลยนะครับลาวเขาดีด้วยแม่ปันเนี่ยนะครับ ตามไปเด้อนะสำหรับแม่ปัน แม่เก๋แม่เขียวน้อยนะครับไปฟังเล่าดี เสียดายพี่น้องหมอรวยฝันโค้งสุดท้ายฝันว่าลนไหลลงน้ำออกสามตัวหน้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเด้อนะครับสำหรับก็ฝันหมอรวยลนไหลลงน้ำเนาะ กับที่หมอรวยฝันว่านายหลวงเตนะครับ อายุหมอรวยกะสี่สิบสี่ปีนะครับเกิดพศสองสี่ ออกพศเกิดนะครับ นายหลวงเต รอดสิบเตเขาเล่าอีกนะครับโอ้เสียดายนะครับ เอาตามไม่ฝันดีเดี๋ยวหมอรวยแบ่งปันให้เขานะครับมีเขาไม่รู้เป็นธรรมดานะครับ อืม แม่ ไม่คิดน้อยไอ้แปดหนึ่งมือสุดท้ายออกเล่ากันนะครับเออแม่นออก ออมสินนะครับ อืม แม่ลุยเสียดายกันแม่ลุยก็ได้ แม่ลุยฝัน ไปกินเนื้อเฮี้ยนแม่ใบเนาะ แล้วก็ไปเอาเลือดเฮี้ยนแม่ แม่แก้วแต่ว่าบ่เอาก็เลยว่าบ่ลงว่าซั่นบ้านเลขที่หกสิบสอง เพิ่นบ่ยอมลงเนาะเพิ่นว่าโอ้ยบ่ได้ว่าซั่น บ่ได้เนี่ยบ่ลงดอกว่าซั่นแม่นออกอีหลีนะครับเสียดายสำหรับแม่ลุย แม่ดวงก็ฝันว่าจะได้มากโคหน่อยตะหกหน่วยเนาะก็เลยลงศูนย์หกนะครับ เสียดายอยู่นะครับ ตัวย่ามาสองเก้า มันออกสองหกนะครับ แม่ดวงเนาะนะครับ อืม เรียกประคมในสองเก้าศูนย์นะครับหกสองเก้าออกสองหกประคม นะครับตามต่อนะครับวันนี้อาจจะไป ฟังลาบก็ได้คือกันนะครับเนาะ หน้าทองเลียนนะครับหน้าทองเลียน หลานน้อยฝันว่าเลือดเต็มมือพอ อายุยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดว่าสั่นนะครับบัตรเสียวเพิ่นเลยว่ายี่สิบเจ็ดว่าสั่นว้ายบอกสองหกซ้ำนะเสียดายคลิปนี้นะครับเนาะเสียดายแห้งอยู่ ที่แรกเพิ่นว่าสองหกสองเจ็ดเด้ บัตรที่เขียนลงมันเลยว่าสองเจ็ดอะไรสั่นก็เลยเอาสองเจ็ดตัวเดียวนะครับ เอาเลขพญาบึ้งเน้นนะครับไอ้สองห้าเอาสองหกโอ้ยพี่แต้มเดียวครับเน้นหน่อยพาไปขอเลขบึ้งน้ำกันนะครับ แม่ตัวเองสิบแปดนะครับ ผลไปออกผล ออกออมสินบ่ครับ อืม เลขพอลี่ ลูกไส้พอลี่สิบสี่เก้าสี่ออกทกสครับ อืม ออกออมสินต้องออกทกสลูกไส้พอลี่ ลูกไส้พอลี่ไปเที่ยวเพียงบ้านก่อนเด้อนะครับ ก่อนจะไปไทยเนาะ ไปเที่ยวธนาคารเที่ยวยังสิล่ะนะครับส่วนใหญ่เป็นแบบสั้น แม่อามอนให้สองศูนย์สี่เก้านะครับ สองสี่บ่ได้ตัดให้นะครับเพิ่นมัก หลายอันเนาะเพิ่นมักซ้ำนี้เนาะก็เลยบ่ได้เอาสองสี่ให้ สำหรับแม่อามอน น้องผู้วินให้สองเจ็ดออกสองหกพี่น้องเอ้ยเลขตัวเดียวกำข้าวสารยายนับผิดว่าเหรอ <laughs> เป็นเสียดายเนาะลูกจานหกสองครับโอ้บ่ได้ตัดให้นะครับหกสอง นะครับ ลูกจานเขาเพื่อนนะครับ เลขพอพดทั้งเสียดายพี่น้องนะครับเลขพอพดผียำแล้วยังมีท้องเก่าของเก่านะครับหายมาหาสองสาม เลขออก สามสองสี่นะครับผิดแต้มหนึ่งเนาะเลขสามตัวพอพดนะครับ แม่เก๊ฟันมาหักใส่ผัวนะครับ เพิ่นก็สี่สองสี่สามเนาะเพิ่นว่าเต็มสี่สามแล้วแล้วบ่ได้ลง สี่สองให้เสียดายว่าซั่นก็สิได้ฮอนอายุไม่เก๊เองเนาะ เอานะครับก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยนะครับก็ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของ แม่เก๋นะครับเพิ่นกับเป็นคนฟันแม่นผู้หนึ่งนะครับ อืม เฮาสู่กันต่อนะครับเดี๋ยวอยากสนับสนุนอาจารย์ท่านใดก็ติดต่อมาเลยมาเด้อนะครับเดี๋ยวแก้ตัวกันใหม่สำหรับแนวทาง นะครับวันนี้ให้โชคให้หมานสุขคนสวัสดีครับ